พามาหาหน่อไม้พี่น้อง มาหาหน่อไม้ ได้แล้วพี่น้อง พามาหาหน่อไม้ ตอนนี้ยังหน่อยอยู่บ่ทันเอาดอกพี่น้อง แหนงพี่น้องแหนง รอหนึ่งพี่น้อง หักแหนงหน่อไม้พี่น้องแหนงหน่อไม้ หักไปหักมา พ่อแกงอยู่พี่น้องพ่อแกงอยู่ พ่อแกงอยู่ แต่แกงหนึ่ง หนาแรง หน่อไม้หนาแรง หักไปหักมากับพ่อแกง พ่อแกงอยู่พ่อแกงอยู่ ใส่ถุงใส่ถุงพ่อแกงอยู่พี่น้องพ่อแกงอยู่ ดีเดพี่น้องนอนหนึ่ง ยังได้ขอเสียวใดพี่น้องก็จ้องอยู่ในแท้ จังใดเนาะพี่น้องเอ้ย เห็นบ่พี่น้อง เอา ได้อีหลีพี่น้อง นอบักใหญ่เลย เกี่ยมเอามาเบิ่ง <laughs> ได้อีหลีได้อีหลี ได้อีหลีได้อีหลี ได้อีหลีเอ้ยเขียบเอามาเบิ่ง ตาสะอื่นสะอ่อน
มันได้กิน
บักพริก
ดกจังสิจะโดนแล้ว
มาเก็บบักพริก
เรียกเอาหาเบิ่งต้นไหนมันมีหน่วย
นี่ยายนี่ ยายพี่สาวยายล่ะยายเราปลูก
อืม
เราเป็นผู้ปลูกพุ่นล่ะถุงถ่วมหัวแล้ว สำเม็น กินอันอัน สำเม็นไอ เป็นหน่วยที่เป็นดอกอากลายยังได้กินบ่เบิดดอกปัดโตปัดโต
เนี่ยเขาไปเก็บเขาเขาว่ามีหน่วย
ยาย ปลูกดกดกคักแน่ ดกคักแน่ เอามัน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 สิเป็นอันโรคเชื้อราบอกแหม
อืม
มันคือจัง
มันเป็นเสียละแล้วมันสิบ่ได้กินแล้วนี่
นี่ โอ้ตายตายมันสิโลนตอนนี้คืองวดก่อนที่งวดข่อยมาเก็บอ่ะ
เออ
ไอ้โลนเต็มขี้ดินหน่วยมันเด้โลนเต็มขี้ดิน
เนี่ยมันบ่เป็นหน่วยมันเป็นหยังเป็น
อืม อ่าตาซื่นสะอ่อนแท้ ว่าเพิ่นว่ากินอันมันบ่เป็นอีหยังเกิดบ่เปิดโลกนี่เนาะโอ้โอ้ตายตายแต่กินบ่เบิดบ่ไหวเลย กินบ่ทัน ได้ฮอดขาย สะอื้นสะอ่อนแท้ ดกคักแน่
เป็นจั่งซี้จะโดนแล้วสักทีแล้ว
บาด
แล้วก็บ่จับเนี่ยมันเป็นหยังเขาก็ง
เป็นเป็นเป็นดอกเหี่ยวเหี่ยวบ่
เออกระดอกมันตายเจ้าก็ว่าดอกเหี่ยวมันก็ยังซั่นตัวเป็นไว้
เป็นดอกเหี่ยวเหี่ยว เออเป็นดอกเหี่ยวเหี่ยว เก็บเอา
เนี่ย จับตั้งต้นก็จับได้กินสองสามต้น
อืม
ได้สองสามต้นเก็บไปให้แม่ผ่าแก้ว
อืม
เก็บไปแม่สูตรแก้วเท่านั้น
อืม
พอยี่เมฆว่าท่านได้กินว่าสิเก็บมาเก็บไปให้พอยี่เมฆ
อืม
มันว่ามีหน่วยยังวะ
อืม
เป็นหลายๆให้เก็บยังมือยังเว้นไปขายนี่ก็บ่ได้
อืม
วางไอ้
แต่เป็นมันจับเบิดนี่นะโอ้ยขายกับบ่หวาดบ่ไหวดอกนี่ เนี่ยแต่เป็นมันจับอันที่วันเป็นดอกอักลากอยู่นี่เนาะ
อืม
นี่ ที่วันเป็นดอกอักลากอยู่นี่นี่เพีย สะอื้นสะอ่อน
เป็นหน่วย
อืมมีหอดบักบักเอียงบักบักเคี้ยเคี้ยกำลังเป็นดอก เพียตัวนี้แข็งดอกอากลากว่ะ โอ้เป็นดอกอากลากเป็นดอกอากลาก นี่ เพีย อัน ข่อยเห็นเพิ่นอันอันอันเล่นนั่นได้ไหม เพิ่นเอาอันนั่นแหม่หด ไอ้ น้ำปลาร้า น้ำปลาร้าหนึ่งซ้อนไหม
อืม
น้ำปลาแดกน้ำปลาร้าเฮาเนี่ยล่ะ
อืมไม่อึด
หนึ่งซ้อนหนึ่งหนึ่งซ้อน หรือหนึ่งซ้อนสดแกงก็ได้ไอ้ แล้วเพิ่นก็เอาไปผสมน้ำมันสิบลิตร แล้วเพิ่นก็เอามาหด หดตั้งแต่ใบลงไปเลยนี่แม่แม่
อืม
มันมันเพิ่นว่ามันสิติดหน่วย
อืม
ลองเฮ็ดเบิ่งเด้อ
อืม
นี่ มีหอดหน่วยแดงๆ
บ่อึดเพราะว่าเดี๋ยวมาเห็นอยู่ประเดี๋ยว
เพื่อ เอามาเฮ็ดเบิ่งเด้อเพิ่นว่ามันดี
นั่งเอาอันนั้น
หึ
อันนั้นนั่งเอา นั่งเก็บนั่นนี่
นั่งเก็บแหมโอ้
นี่นะมีต้นเดียวนั่นละ
โอ้นั่งเก็บเอา
เขาต้นจะไม่เก็บเนี่ยต้นนี้ก็
เนี่ยมัน มันเป็นหน่วยเฮิมแล้ว
เนี่ยมันเป็นต้นโดนแล้ว
มันสิเป็นตาเพชรอยู่นี่
มูนี่มันไม่จับไปจังหวะ
อืม อืมมันเฮิมมันแดงแล้ว
มันมีสองสามต้น
มันสิเป็นตาเพชรอยู่นี่อืมอันนี้ มันเฮิมแล้ว
อืมมูนี่มันหัวก็สิจับ
อืม นั่นละเจ้าเจ้าลองเฮ็ดเบิ่งเด้อแม่เพิ่นว่ามันติด
อืม
เพิ่นว่ามันติดตั้งหดตั้งแต่พุ่นละยอดใบมันลงลาดลงไปเลยถ้าใส่บัวก็ใส่บัวไปเลยน้ำปลาร้าสองช้อนต่อน้ำสิบลิตรอะ น้ำปลาร้าสองช้อนต่อน้ำสิบลิตรเพิ่นว่ามันสิดกเก็บบ่หวาดบ่ไหว
ต้นนี้แห้งเป็นตั้งแต่ โดนๆเนี่ยดกตั้งแต่ดอกเนี่ยหากว่ามีหน่วยจักหน่วยเนี่ย
อืม เออ เออมันมันห่วงมันโลน
เนี่ย
เออลองลองเฮ็ด
ใบ
ลองเฮ็ดเบิ่งลองเฮ็ดเบิ่ง
ใบน้อยๆซอยๆ
ข้อยเห็นเพิ่นเฮ็ดอยู่ในอัน YouTube แหม
อืม
ข้อยก็จำมา
อืม
นี่ เฮ็ดเบิ่งเฮ็ดเบิ่งเพิ่นว่าโอ้ยเพิ่นเฮ็ดแล้วผู้เพิ่นเอาไปเฮ็ดแล้วเพิ่นว่ามันดกกากสากเก็บบ่หวาดบ่ไหวเด้ ลองเบิ่ง เจ้าเฮ็ดเบิ่งเด้อแม่เจ้าเฮ็ดเบิ่ง เนี่ยม้วนเป็นตาหัวปีมันก็เฮิมเลย
อืมมัน
อันอันที่ว่ามันจับเนาะ
อืม มันมีสองตัวตัวนี้กับตัวนั้น
นี่ก็หัวก็เป็นเนี่ย
ไปเก็บได้แล้วตัวนี้หัวก็จะเป็น
อากลากนี่อ่อนๆอยู่นี่ อ่อนๆอยู่อากลากนี่ บ่เป็นหัวปีที่มันจับมันก็เฮิม
อืม
นี่ แล้วนี่ก็เฮิมนี่ นี่
อืมไว้ไปจี้ซอยต่อ
อืม เลือกเอาหน่วยแก่ๆ หน่วยอ่อนเอาไปแล้วมันก็จำว่าแซ่บ มันบ่เผ็ด มักเผ็ดเด้ <laughs> มักเผ็ด มันเหมาะสำหรับที่เหมาะเหมาะสำหรับผู้ปลูกต่อไปเนี่ย <laughs> เหมาะสำหรับผู้ปลูก <laughs> ผู้ปลูกกินบ่เผ็ดเนี่ยกินอ่อนๆหน่วยอ่อนๆอืม
กินต้นอ่อนๆก็เก็บไว้
อย่าเลือกเอามัน
หัวก็จะเป็นเดี๋ยวนี้แหละเนี่ย
อืม อืม
ตัวนี้ยังว่ามีจักเทียน ใบง่ายๆใบซอยๆน้อยๆให้อยู่
อืม อืม โอ้ยว่าสิบ่ให้งาหัก มึงดูพุ่นน่ะ งาหัก <laughs> เสียดาย
กะลีเอาอันตำตำเงาตัว ลีตำตำเด็ดตำตำมันจะไปดึงตึบเด็ดอันนี้เอา
อ้าตาอื่นสะอ่อน เดี๋ยวทักหลังกับพ่อทักหลัง เอาบอกบอกบอกนี่พันพันสีม่วงบ่เนี่ย พันสีม่วงพันสีม่วง
โอ้พันสีหยังแล้ว
พันสีม่วง
มันก็จะมาพันสีหยังแล้ว
พันสีม่วง
โอ้พันอย่างเดียว
พันสีม่วงก็มี อันนี้ส่งส่งสิเกิดโดนอยู่แล้วมันเฮิม หาเอาอันหมูหมูหมูอยู่สนอยู่ตารางอันจะไข่แก่ จะเกิดโดน นี่เห็นปะ มันเป็นเฮิมเฮิม สนเอา ใบใบกะหนามันงาม
มันสิเป็นโรคคือแบบ จะแม่น
อันแต่ว่ามันก็จะ <laughs> ใบโล้นโพพาโพพา <laughs> ใบโล้น ต้นเนี่ย ต้นนี้มันใบโล้นแถว เป็นตาใหญ่เป็นตายั่งไอ้กินบ่ โอ้ยมาเก็บบักพริกแข้งแดดเนาะ
เดี๋ยวจะละข้าวดอก
อืมถ่ายถ่ายถ่ายคลิปกับสีเหลียวเห็นบ่บ่ ย้อนแสงเนาะ
มันบ่มีแสง ก็ใช้งามเดียวถูกตัว
ก็ถ่ายยามแดดนี่แหละมันสิย้อนแสง
มันก็ใช้มันบ่มีเดียวเลย
คนคนก็ฮ้อนฮ้อนเพราะคนที่บัด ตากแดดอ่ะ ว่าบักพริก โอ้ โอ้พามาเก็บบักพริกพี่น้อง เห็นบ่ มันแดงแดงสิเก็บเอา หน่วยหน่วยหัวปีมัน
มันบ่เป็นให้
เนี่ยมันหน่วยหน่วยหัวปีน้ำมันเหือมแล้วนี่มันเหือมแล้ว หน่วยหัวปีมันบอลน มันติด ให้ไปกินมันก็เลยเหือมแล้วนี่ เดี๋ยวเห็นบ่บุ ผู้ไทยกับบ่เห็นหงด้วยนี่ ฟางแดดด้วย อืม เอ้ยตำแก้วแซ่บปันยังแล้วเนี่ย หอมมวยงวยเลยเนี่ย ผักปลอดสารพิษเนี่ย ผักปลอดสารพิษเนี่ยยายเราปลูก ยายพามาเก็บบักพริกตกอากหลาก งวดก่อนตอนมาสงกรานต์บ่ได้เข้า ว่าบ่มีรถกลับบ่ได้มาเข้าสวนยายเลย เลยบ่ได้พักไปกินจักเส้นเลย รถกลับก็บ่มี ได้ไปรถเสริมพล จักสิได้ไปหรือบ่ได้ไปก็บ่มั่นใจบ่ได้ ชัวร์ก็เลยบ่เข้าสวนบ่มาเก็บผัก บ่เข้าเลย
น้ำนั่นก็เก็บไปให้แม่ผาด
ตาใด
น้ำทั้งหลัง
อ๋อ
ยังน้ำนี่เราก็ทั้งเก็บยังว่ามีสองต้น
อ๋อ
โอ้
เก็บบักพริก
แล้วกินกันเนี่ย
เก็บบักพริกพริกมือเดียวก็เลยได้เทละเส้น ถ่ายคลิปเด้ อยากให้พี่น้องเบิ่งนำตอนตอนทาเก็บบักพริกนะ
พี่น้องใส่สีเบิ่ง
พี่น้อง ถ่ายคลิปออก YouTube เด้ ยายเราปลูกบักพริกดก ได้ถ่ายคลิปบอก ให้พี่น้อง YouTube เบิ่งนำ บักพริกดกตอนเก็บบักพริกเนี่ยพามาเก็บบักพริก พี่น้อง YouTube อะพี่น้องบอกไปพี่ๆน้องๆ
เขาไม่ว่าเก็บ
ก็เลยได้ทีละเส้นก็เลยตากแดดโดนเลยมัน ส่วนพ่อใหญ่มาเก็บบักพริก ก็บ่มาว่าฮ้อน เอ้ยแดดวันนี้บ่ไปแล้วว่าซั่น โอ้ยสะอื่นสะอ่อนบักพริก พามาเก็บบักพริกโอ้ยเพีย ต้นนี้อยู่เหงามันแดงๆเพียเพีย เพีย เอ้ยฮ้อน
เอาน้ำปลาแดก
น้ำปลาแดกน้ำปลาแดกสันมีกะปิก็เอาน้ำกะปิ ละลายกะปิ
ที่
อืมละลายกะปิหนึ่งซ้อน หนึ่งซ้อนทดแกงอ่ะ น้ำสิบลิตร ถ้าบ่มีก็เอาน้ำปลาแดกเข้านี่ละสองซ้อนอ่ะ สองซ้อนแล้วก็มาผสมกับน้ำ เลย สิบลิตร หดเลย มีหลายก็เอาหลาย ตามจำนวนเพิ่มปริมาณขึ้น อืม นี่
เป็นหยังจังค่อยบ่จับอันนี้
เนี่ยลองเบิง
ลูกเนี่ย
นี่ลองเบิงเพิ่นว่ามันจับนี่
นั่นต้นนั่นต้นนี้มันเนี่ยบ่เป็นตัวสิเฒ่าทิ่ม
ออกอากลาก อืม อืม เดี๋ยวโอ้ยสะอื่นสะอ่อน จังสันหลับพี่น้องเอ้ยเจอกันคลิปหน้า